พิพัฒน์ปล่อยแถวชุดปฏิบัติการเจอจับปรับผลักดัน พร้อมกันทั่วประเทศ พิพัฒน์ปล่อยแถวชุดปฏิบัติการเจอจับปรับผลักดัน พร้อมกันทั่วประเทศตั้งเป้ากวาดล้างแรงงานข้ามชาติผิดกฎหมายบูรณาการร่วมสตม บชฟคม กอรมน วันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธานในพิธีมอบนโยบายและปล่อยแถวเจ้าหน้าที่ด้านการตรวจสอบการทำงานของแรงงานข้ามชาติประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บริเวณองค์พระพุทธรูปอาคารกระทรวงแรงงาน โดยมีนายสมชายมรศรีวรรณอธิบดีกรมการจัดหางานกล่าวรายงานนายไพโรจน์โชติกเสถียรปลัดกระทรวงแรงงานผู้บริหารระดับสูงกระทรวงแรงงานและผู้แทนจากสำนักงานตรวจคนข้ามกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์และกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในกรุงเทพมหานครร่วมเป็นเกียรติในพิธีนายพิพัฒน์กล่าวว่าปัจจุบันการขับเคลื่อนเศรษฐกิจประเทศไทยจำเป็นต้องพึ่งพาภาคแรงงานรักษาความสมดุลระหว่างการจ้างงานคนสัญชาติไทยให้มีงานทำและบริหารจัดการการทำงานของแรงงานข้ามชาติให้เพียงพอต่อความต้องการของผู้ประกอบการสามารถขับเคลื่อนกิจการทั้งภาคการผลิตภาคการเกษตร และภาคอุตสาหกรรมได้อย่างมีประสิทธิภาพการมอบนโยบายในวันนี้จึงมีความสำคัญอย่างมากเพราะเป็นการมอบนโยบายแก่เจ้าหน้าที่ด้านการตรวจสอบการทำงานของแรงงานข้ามชาติเพื่อใช้เป็นแนวทางการปฏิบัติงานด้านการตรวจสอบจับกุมและดำเนินคดีนายจ้างสถานประกอบการและคนต่างชาติที่กระทำการฝ่าฝืนกฎหมายว่าด้วยการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าวการปราบปรามการลักลอบเข้าประเทศตามช่องทางธรรมชาติ และทำงานโดยผิดกฎหมายรวมทั้งประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ให้นายจ้างสถานประกอบการและคนต่างชาติเร่งรัดดำเนินการตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งการบรรลุวัตถุประสงค์ได้นั้นต้องบูรณาการรวมกับหน่วยงานด้านความมั่นคงในพื้นที่เพื่อตรวจสอบและบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดในการนี้มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธีประกอบด้วยกรมการจัดหางานโดยเจ้าหน้าที่กองทะเบียนจัดหางานกลางและคุ้มครองคนหางานเจ้าหน้าที่จากสำนักงานจัดหางานจังหวัดปริมณฑลและเจ้าหน้าที่สำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ หนึ่งถึงสิบ จำนวน แปดสิบห้า นายสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองกองบัญชาการตำรวจจะท่องเที่ยวกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์และกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในกรุงเทพมหานครจำนวน สี่สิบห้า นายรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบ นายนอกจากนี้เจ้าหน้าที่กรมการจัดหางานที่ประจำอยู่ณสำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัดจะเข้าร่วมพิธีเพื่อรับมอบนโยบายพร้อมกันทั่วประเทศผ่านทางการถ่ายทอดสด Facebook Live กรมการจัดหางานด้วยโดยทันทีที่การรับมอบนโยบายเสร็จสิ้นกำลังพลจะออกปฏิบัติการตรวจสอบการทำงานของแรงงานข้ามชาติและนายจ้างสถานประกอบการโดยพร้อมเพรียงกัน ขอให้เจ้าหน้าที่ทุกคนปฏิบัติหน้าที่อย่างซื่อสัตย์สุจริตยุติธรรมไม่เลือกปฏิบัติคำนึงถึงผลประโยชน์โดยรวมของประเทศชาติเป็นหลักและขอให้ได้รับความปลอดภัยในการปฏิบัติภารกิจทุกครั้งในนามของกระทรวงแรงงานขอขอบคุณสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองและกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์ที่ได้ให้ความร่วมมือส่งเจ้าหน้าที่มาร่วมปฏิบัติงานกับพนักงานเจ้าหน้าที่ของกระทรวงแรงงานในครั้งนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานกล่าวด้านนายสมชายมรศรีวรรณอธิบดีกรมการจัดหางานกล่าวเพิ่มเติมว่าตามพระราชกำหนดการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าวพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และที่แก้ไขเพิ่มเติมคนต่างด้าวที่ทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงานหรือทำงานนอกเหนือจากสิทธิที่ทำได้มีโทษปรับตั้งแต่ ห้าพัน ห้าหมื่น บาทและถูกส่งกลับประเทศต้นทางรวมทั้งไม่สามารถขอรับใบอนุญาตทำงานได้จนกว่าจะพ้นโทษมาแล้วเป็นระยะเวลา สอง ปีและนายจ้าง สถานประกอบการที่รับคนต่างด้าวที่ไม่มีใบอนุญาตทำงานเข้าทำงานหรือให้คนต่างด้าวทำงานนอกเหนือจากที่มีสิทธิ์มีโทษปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น หนึ่งแสน บาทต่อคนต่างด้าวที่จ้างหนึ่งคนหากกระทำผิดซ้ำต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับตั้งแต่ ห้าหมื่น สองแสน บาทต่อคนต่างด้าวที่จ้างหนึ่งคนและห้ามจ้างคนต่างด้าวทำงานเป็นเวลาสามปีในส่วนคนต่างด้าวตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งนายจ้างได้ดำเนินการยื่นคำขออนุญาตทำงานแทนในช่วงที่ผ่านมาสิ้นสุดการดำเนินการวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และได้รับอนุญาตต่อทำงานมีจำนวน แปดแสนหนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยหกสิบเก้า คนแบ่งเป็นสัญชาติเมียนมา หกแสนเจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อยสิบห้า คนกัมพูชา หนึ่งแสนสามพันสี่ร้อยสี่สิบสอง คนลาว สามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คนและเวียดนาม สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง คนจะต้ององค์ไปดำเนินการจัดเก็บข้อมูลอัตลักษณ์บุคคลจัดทำหนังสือเดินทางหรือเอกสารใช้แทนหนังสือเดินทางและตรวจลงตราหรือตรวจอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราวจัดทำหรือปรับปรุงทะเบียนประวัติและทำบัตรประจำตัวคนต่างด้าวบัตรชมพูให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หากไม่ดำเนินการหรือดำเนินการไม่ครบถ้วนจะส่งผลให้การอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรเป็นกรณีพิเศษเพื่อการทำงานเป็นอันสิ้นสุดทั้งนี้สำนักบริหารแรงงานต่างด้าวให้ข้อมูลว่าแรงงานสัญชาติเมียนมาได้ไปดำเนินการจัดทำเอกสารรับรองบุคคล Certificate of Identity ซี อี เอกสารใช้แทนหนังสือเดินทาง ณ ศูนย์บริหารจัดการการทำงานของแรงงานเมียนมาแบบเบ็ดเสร็จจำนวน สามแสนหกหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก คนหรือร้อยละ ห้าสิบ สี่จุดห้าเจ็ด ของแรงงานสัญชาติเมียนมาที่ได้รับอนุญาตทำงานตามมติคณะรัฐมนตรีดังกล่าวจึงขอฝากถึงนายจ้างสถานประกอบการอย่านิ่งนอนใจพาแรงงานของท่านไปดำเนินการตามกระบวนการที่กำหนดให้ครบถ้วนภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หากไม่ดำเนินการหรือดำเนินการไม่ครบถ้วนจะทำให้แรงงานกลุ่มดังกล่าวเป็นแรงงานผิดกฎหมาย ซึ่งเจ้าหน้าที่ด้านการตรวจสอบการทำงานของแรงงานข้ามชาติจำเป็นต้องดำเนินคดีโดยไม่มีข้อยกเว้น